คือตัวเดียวนี่กินอิ่มทั้งบ้านเลยนะคะ ดูตัวใหญ่มาก
ครับผม จะยิ่งไปทำเมี่ยงทำอะไรนะโอ้โหสุดยอด
เราจะดูความใหญ่กันใกล้ๆนะคะ ทุกคน โอ้มันตัวใหญ่จริงๆค่ะ นึ่งเองนะคะเนี่ย ทำเมี่ยงปลาทูค่ะ อร่อยแท้แน่นอนเลยค่ะเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้
เข่งละ50 บาทจ่าเลือกกันเลยครับผม นี่ตัวใหญ่นะ ครับผม ได้เลยครับ ครับผม อันนี้ไม่เอาเหรอ เอาไหมเอาขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านปลาทูลุงเล็กนะคะ ลุงเล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงเล็กขายปลาทูอะไรบ้างคะเนี่ย
มีปลาทูปลาโอปลาทูโอมานจ้ะปลาทูประเทศโอมานไซส์ใหญ่ ที่ขายเก็บหมดแล้วเหลืออีกแค่นี้เดี๋ยวเขาสั่งหมดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวต้องห่อให้เขาแล้วเนี่ย
อ๋อคืออันนี้มีออเดอร์หมดแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ที่ มีหมดแล้วเข้าไปร้านอาหารก็ไปทาง304
ลุงเล็กคะเขาเรียกปลาทูอะไรคะทำไมตัวใหญ่จัง
อันนี้เป็นปลาทูประเทศโอมานครับ
ตัวใหญ่มากเลย ขายตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ไซส์นี้จะขายอยู่80 บาทไซส์เล็กลงมา60 บาท
ไซส์นี้ก็คือ80 บาทนะคะ คือตัวเดียวนี่กินอิ่มทั้งบ้านเลยนะคะ ดูตัวใหญ่มาก
ครับผม จะยิ่งไปทำเมี่ยงทำอะไรนะโอ้โหสุดยอด เหมือนขนมจีนอะไรทำขนมจีนก็ ไซส์เล็กนี่60 บาทครับเนี่ยไซส์ใหญ่เขาสั่งหมดแล้ว
ไซส์ใหญ่ มีคนจองหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ไซส์เล็กนะคะเนี่ย60
ครับ
บาท ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ60 บาท อันนี้ก็คือนึ่งเองเลยใช่ไหมคะ
ทำเองทั้งหมดเลยครับ
ปลาทูมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เราจะดูความใหญ่กันใกล้ๆนะคะ ทุกคน โอ้มันตัวใหญ่จริงๆค่ะ นึ่งเองนะคะเนี่ย มันใหญ่มากค่ะทุกคน ปลาทูจ้าปลาทูตัวใหญ่ใหญ่นะคะ ทำเมี่ยงปลาทูค่ะ อร่อยแท้แน่นอนเลยค่ะเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้ ด้านนี้ขายยังไงครับลุงเล็ก
อันนี้เป็นเข่งเป็นปลาเข่งเข่งละ50 บาทครับ
เข่งละ50 บาทมี2ตัวนะคะ บางเข่งก็มี3เนาะ
จ้ามันถ้ามันไซส์เล็กลงมาเราก็ตัดไปตัดไซส์ลงมา
ค่ะ ตัวย้ายใหญ่นะคะ50 บาท ไซส์นี้เท่าไหร่คะลุงเล็ก
อันนี้ไซส์นี้ตก30 บาทครับ อันนี้มันเหลือแต่เขาคัดไปหมดแล้วแต่จริงมันเต็มนี่เลย
30บาท ค่ะ เรามาช้านะคะทุกคนปลาทูก็เลยเหลือแค่นี้นะคะ
จ้า
ที่จริงก็เยอะกว่านี้นะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ขายดีไหมคะลุง
ก็ขายดีอยู่ครับ
ไม่กระทบเนาะ
แต่มันก็จะมีสะดุดบ้างถ้าเป็นวันแล้วแต่บางวันนะครับเพราะคนก็กลัวโควิดกัน
ลุงขายตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ฮะ
ขายตั้งแต่กี่โมงคะ
ขายตั้งแต่ตี 5ก็ขายไปเรื่อยๆเดี๋ยวตอนช่วงเที่ยงช่วงบ่ายลูกก็มาเปลี่ยนอีกทีแต่เราก็ไปพัก
อ๋อขายไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีลูกมาสับเปลี่ยนให้อีกทีนึง
ครับ
ปลาทูนี่ลุงเล็กรับมาจากที่ไหนคะ
อ๋อมีห้องเย็นอยู่ที่ปราจีนมีที่กบินทร์มีพนมมีหลายที่ครับห้องเย็นมีแทบทุกจังหวัด เพราะเดี๋ยวนี้
ก็คือ
แต่ก่อนต้องวิ่งไปหนองจอกเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปแล้วห้องเย็นอยู่ภายในตัวจังหวัดมีหลายที่
มาอุดหนุนลุงเล็กได้นะคะ ร้านปลาทูตัวใหญ่มาก อยู่ที่ตลาดเช้าประจันตคามนะคะ ขายตั้งแต่ตี 5ขายทุกวันเลยนะคะ
ทุกวันครับผม
ทุกวันเลย ใครผ่านไปผ่านมาหรือมาที่ตลาดอย่าลืมแวะมาที่ร้านลุงเล็กนะคะ